สวัสดีครับ พบกับผม Toze Channel ครับ กับรายการ UCL Live นะครับ ก็วันนี้ไลฟ์แน่ ๆ นะครับ เพราะว่าจะมีการจับสลากแบ่งกลุ่ม 32 ทีมนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2021 ถึง 2022 นะครับ ตอนนี้ก็ได้ครบ 32 ทีมแล้วนะครับ เพิ่งได้สดๆร้อนๆเลยครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาครบแล้วนะครับ คืนนี้ครับ เวลา 5 ทุ่มตามเวลาประเทศไทยจะทำการจับสลากนะครับ มาดูซิว่าโถ 1 2 3 4 มีทีมไหนกันบ้างนะครับ เริ่มจากโถแรกเลยนะครับ <coughs> มีเชลซี บียาร์เรอัล แอตมาดริด แมนซิตี้ ไบเยิร์นมิวนิก อินเตอร์ ลีล แล้วก็สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ โถที่ 2 ครับ ยูเวนตุส ลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ปารีสแซงต์แชร์กแมง บาร์เซโลนา โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ เรอัลมาดริด และเซบียาครับ โถ 3 ครับ เซนิต เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กจากรัสเซีย อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจากเนเธอร์แลนด์ เบนฟิก้าจากโปรตุเกส ซาลซ์บวร์กจากออสเตรีย ชัคตาร์โดเนตสก์จากยูเครน ปอร์โตจากโปรตุเกส ไลป์ซิกจากเยอรมัน แล้วก็อตาลันตาจากอิตาลีนะครับ ส่วนโถ 4 นะครับ ยังบอยเบิร์นจากสวิตเซอร์แลนด์ ดินาโมเคียฟจากยูเครน เอซีมิลานจากอิตาลี คลับบรูชจากเบลเยียม เบซิกตัสจากตุรกี เชอริฟจากมอลโดวา มัลโมจากสวีเดน แล้วก็วอล์ฟสบวร์กจากเยอรมันครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับค่ำคืนวันนี้ว่าสุดท้ายแล้วทีมไหนจะได้อยู่กับทีมไหนนะครับ ทั้ง 8 กลุ่มเลยนะครับ รู้เรื่องคืนนี้แน่นอนนะครับ แล้วพบกันนะครับ ตอนหลังจับสลากนะครับ ทั้ง 8 กลุ่มเลยว่า ใครอยู่กับใครแล้วคิดว่าใครจะเข้ารอบนะครับ ทีมไหนจะเข้ารอบนะครับ ติดตามกันได้ครับกับรายการ UCL Live กับผม Toze Channel เหมือนเดิมนะครับ Toze Channel สะกดง่ายๆครับ TOZECHANNEL นะครับ ก็ติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ